สวัสดีครับ หลังที่เราดูการปรับปรุงแก้ไขระบบ isuzu TFR กันบ้างแล้ววันนี้ก็จะมาดู isuzu ดราก้อนอาย นะครับ ก็ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับจาก 4JH นะครับเป็น 4JJ นะครับ High Pressure ก็อยู่มันไม่เกิน 200 ลูกค้าได้ทำการปรับปรุงแก้ไขระบบมาบางส่วนละ แต่ก็ยังทำความเย็นไม่ได้นะครับ ความเย็นก็อยู่ที่ประมาณ อันนี้เราก็จะ test ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะรื้อซ่อมเพราะว่าหลายๆคันที่มาทำเนี่ยผมก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายไม่ค่อยมีเวลา ก็หน้าตู้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10 องศาเนี่ย 10 องศาก็ถือว่าเย็นนะแต่ยังไม่ฉ่ำมาก กรณีเนี่ยมันต้องลงได้มากกว่านี้แต่ผม run-in ประมาณครึ่งชั่วโมงละ ใช้เวลานานมากนะกว่าจะได้ 10 องศา ก็ย่นเวลาเข้ามาอย่ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างว่าเย็นเท่าไหร่ทำไมลูกค้าถึงบ่นว่าแอร์ไม่เย็น ลูกค้าเพิ่งไปซ่อมสวิตช์มานะครับอันนี้ภายในห้องโดยสารก็อยู่ประมาณ 31 องศา ก็หน้าตู้ได้ 10 แต่ห้องโดยสารได้ 31เนี่ยแสดงว่ามันทำความเย็นได้ไม่ทั่วถึง ก็เสนอลูกค้านะครับว่าให้ทำการปรับปรุงแก้ไขระบบบางส่วน ก็มาเช็คน้ำมันคอม น้ำคอนเนี่ยก็ดูด้วยตาเปล่าตอนแรกก็มีปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับก็เลยปล่อยลงท่อไล่ยุงไปในตัว อันนี้ก็อย่าดราม่าเรื่องสิ่งแวดล้อมมันนะครับ ก็มีเห็นละ ปรับปรุงแก้ไขระบบก็คือต้องแนะนำให้ลูกค้านะครับล้างระบบใหม่ ลูกค้าเพิ่งแจ้งมาว่าเพิ่งไปล้างตู้มาสวิตช์มาแต่ก็ยังไม่สู้แดดนะครับการล้างระบบเนี่ยมันต้อง safety ดีที่สุดเพราะว่า F11 ที่เราล้างเนี่ยมันอาจจะกัดสีรถยนต์ได้กรณีที่มีการฟุ้งนะ อันนี้ช่างหลายท่านเขาก็จะทราบดี การวางตู้ต่างๆเนี่ยก็เสนอให้ลูกค้าวางตู้เป็น D-Max ของมันเร็ว อาจจะมีการเพิ่มเติมในการใช้อะคริลิกในการที่จะต่อเข้าบล็อกเดิมอันนี้เป็นขั้นตอนที่ยุ่งยาก
ฝากร้านนะครับร้านก็บีมประดับยนต์ .com นะครับ
อันนี้บอกเลยว่ายุ่งยากกว่า TFR นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 2 วัน
นี่ครับเห็นป้ายนี้ครับเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ป้ายนี้
ก็ทำ1วันก็เสร็จแล้วก็ test อีก1วันนะครับ เพราะว่าเพื่อความชัวร์จะมาดูตู้แอร์ของลูกค้าบ้างตู้แอร์เนี่ยที่ทำความเย็นได้ 10 องศา ลูกค้าเพิ่งไปล้างมาใหม่เอี่ยมเลย เปลี่ยนวาล์วมา1ตัวล้างระบบแต่ยังทำความเย็นไม่ได้ ช่างดำไม่มีการสุ่มเดานะครับ ใช้การถอดรหัสเป็นตัวเลขให้เห็นชัดเจนในหลายคลิปที่ผ่านมา ความแตกต่างของตู้แอร์เนี่ยตู้เดิมมีประมาณ 10 ช่องครับเป็น serpentine ตู้ที่เราจะวางเข้าไปก็มีประมาณ 20 ช่องนะครับครั้งแรกก็จะวางติดตั้งยุ่งยากมากๆ อันนี้บอกตรงวาล์วหางของเดิมเนี่ยจะมีเสียงดังฟีดๆนะครับเวลาคอมแอร์ทำงานดัง อะไรประมาณนี้แหละนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นวาล์วบล็อกเช่นนี้นะครับแล้วก็จะมีการบล็อกเสียงให้ลูกค้าก็ลดเสียงรบกวนไปในตัว แล้วทำไมลมถึงไม่แรง blower เนี่ยเขาของเดิมเขามีขนาดเล็กนะแล้วก็ช่องลมก็มีขนาดเล็กช่างดำก็ทำการสต็อกตู้แอร์นะครับก็จะเป็นแท้ถอด นะครับก็มาสต็อกไปประมาณ 4-5 ชุด ไม่สต็อกไว้เยอะครับไม่ไหว ถ้าวิ่งซื้อมันก็ไม่มี ไปสต็อกมาก็ได้ QC ก่อนได้ต่อราคาซื้อเยอะก็ได้ส่วนลดนะก็จะเป็นประมาณนี้ก็จมทุนนิดนึง กว่าจะมีลูกค้ามาติดตั้งนะครับลูกค้าบางท่านก็ยังไม่สู้ราคาบางท่านก็ไปซ่อมมาแล้วก็ไม่จบก็เยอะแยะนะครับอย่างเคสเนี่ย อันนี้หัว fitting ต่างๆเนี่ยผมบอกหลายครั้งเลยคือต้องสต็อกอย่างเดียวเพราะว่าร้านอะไรเนี่ยเขาไม่มีเขาไม่ได้สต็อกเขาไม่ได้มา entertain กับเรานะครับเราก็ทำงานทำหน้าที่ผลงานเราไปบางทีบางช่างก็มาแบ่งปันกันบ้างก็แบ่งปันกันไป แค่ตะกร้าเล็กๆเนี่ย10,000 กว่าบาทนะบอกตรง อันนี้หัว fitting standard ต่างๆการดัดแปลงต่างๆก็จะมีเพื่อตอบสนองนะครับบางอย่างก็ประหยัดให้ลูกค้าได้พวกผ่าย้ำสายต่างๆเนี่ยหลังจากติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปก็มาดูวันนี้ก็จะรีวิวอันนี้มันตอนเย็นนะครับวันนี้หัว High Pressure Low Pressure ก็ติดตั้งเช่นเดิมเพื่อง่ายในการตรวจสอบ ความเย็นหน้าตู้ก็อยู่ที่ 5 องศาจาก 10 นะครับ อันนี้ฝ้าเกาะกันเลยทีเดียว อันนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นละเนี่ยนาฬิกา 4 โมงเย็น ก็ run-in ไม่ถึง 10 นาทีนะ ความเย็นลงมา เอาความเย็นจาก 31 ก็เป็น 14 องศานะครับ ห่างครึ่งต่อครึ่งเนี่ย ตู้แอร์เนี่ยวางแล้วก็บล็อกเข้าไป อันนี้จะยุ่งยากกว่าดากอนนะไอ้ยุ่งยากกว่า TFR อันนี้บอกตรงเลยเนี่ยคอมแอร์ลูกค้าก็เปลี่ยนมาละ คอมแอร์ตัดต่อปกติ วันนี้ก็จะมา test ข้ามวันอีกวันหนึ่งเพราะว่าวันหนึ่งทำเสร็จแล้วก็จะ test อีกวันหนึ่งเพื่อส่งงานเพื่อความชัวร์นะครับ ก็อุณหภูมิต่างๆเดี๋ยวมาดูกันพยายามต่อรหัสเป็นตัวเลขชัดเจน High Pressure ก็อยู่เท่าเดิมนะ เท่าเดิมตั้งแต่ตอนมาเลยก็ไม่เกิน 200 Low Pressure ก็อยู่ประมาณ 35 อันนี้ก็จะ test กลางแดดเปรี้ยงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะส่งให้ชัวร์ว่าจะถอดรหัสออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ไม่ใช้การสุ่มเดาไม่มีการเร่งเครื่อง ไม่มีการเอาน้ำราดแผงใดๆทั้งสิ้น test กลางแดดนะครับทำความเย็นจอดทำความเย็นประมาณ 10 นาทีนะครับ ความเย็นลงมาที่หน้าตู้ได้ 5 องศาสบายๆ ของเดิมใช้เวลา test ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะลงมานะครับ เพราะมัน Serpentine เนี่ยช่องมันน้อย มันทำความเย็นได้ช้าอย่ามาดูอุณหภูมิกันบ้าง อุณหภูมิเป็นอย่างไร อันนี้คอมแอร์ตัดต่อในรอบเดินเบา อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 5 องศาเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องลมบล็อกกาดต่างๆ ที่เราติดตั้งเข้าไป บล็อกลมให้เรียบร้อย ติดตั้งหัว fitting หัวหลบเพิ่มความสวยงาม พรุ่งนี้ต้องสต็อกอย่างเดียว อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 5 องศา เท่าเดิมนะครับ ไม่ว่ากลางวันกลางคืนก็ทำความเย็นได้ปกตินะ แล้วก็เย็นฉ่ำเย็นแสบ คู่นี้ลูกค้าก็มีพัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องมานะครับ เพราะว่าลูกค้าไปวางเครื่องเป็น 4 4JJ นะ3,000 นะครับ ถ้า 4JK ก็ 2.5 ก็ไม่ต้องไปสงสัยกับรหัสเครื่องแล้วกัน เดี๋ยวจะงง ก็มาดูอุณหภูมิภายในกันบ้างนะครับ ภายในจากของเดิมมาที่ 31 องศานะครับ อันนี้ก็เปิด test กันเหมือนเดิม ครับ ภายในอยู่ที่ 16 องศาลดลงมาเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับทำความเย็นได้ อันนี้สัมผัสความเย็นความแสบได้สบายๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะรีวิวเฉพาะรถรุ่นที่ต้องปรับปรุงแก้ไขระบบ รถรุ่นใหม่ๆก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างครับลูกค้าหลายท่านก็ทักทายมาครับบางท่านเนี่ยรถเก่าๆเนี่ยถ้าไม่ปรับปรุงอ่ะมันไม่จบ อันนี้ก็เปลี่ยนตู้ New Shape นะครับก็ ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่อันนี้ก็ล้างท่อร่วม ID อุด GR remap ต่างๆนะครับ ปรับปรุงแก้ไขระบบเนี่ยเราก็ทำอยู่เรื่อยๆก็ลูกค้ารุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยได้รีวิวอันเนี้ย New Shape นะครับเคยเอา D-Max มาทำวันหนึ่งวันนี้เอา New Shape มาทำ หรือก็ประมาณนี้นะครับสบายๆนะครับยังไงก็ฝากหลายๆคลิปหลายๆช่องนะครับสำหรับของช่างดำ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกดติดตามกดหัวใจนะครับ ทางช่อง YouTube ก็มียังไงก็อย่าลืมทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ID Line 0878250832 ข้างบิ๊กซีมหาชัยสมุทรสาครนะครับช่างดำสอกินเกลี้ยงยังไงก็อย่าลืมทักทายนะครับขอบคุณครับ